บางครั้งอยู่คนเดียวก็หลอนเหมือนกันนะ ตู้กดเงินสดก็เยอะ คนก็ไม่มี ดูวังเวงเหมือนกันนะ รถแม่งก็เป็นร้อยคันเลยจอด ที่นั่งบางครั้งก็พาหลอนเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีคนเลย อยู่คนเดียว ตีหนึ่งกว่า ปิดบริการหมด เงียบดีจริงๆ ชวนวังเวงมากพี่น้อง ที่มาร์ทก็ไม่มีคนเข้าเลย ไม่มีคนจริงๆครับ ผมอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ดูแลของเยอะแยะเลย สุดจัด ทั้งรถเบนซ์ รถฮอนด้า รถ บี เอ็ม จอดหลายคัน ก็ดูแลหมดนะครับ ดูที่นั่งดิ หลอนเหมือนกันนะ ไม่มีคนเลย